ที่โถไอ้วินน้องนึงว่าหมู่นี่ได้เป็นร้อยดอกแท้แน่นอนเลย
โอ้มือถือกันนี้แล้วนะครับพุ่นนะ
เบิ่งที่ไรไอ้วิน
พุ่น
เนี่ย
พุ่นนะครับเดี๋ยวจะจ่ายไปให้เบิ่ง
ยังบ่เบิดได้บ่ทันได้เปิดใบตองออกก็มี
พุ่นนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งนำนะครับดอกเห็ดพุ่นนะ
โพดแห้ง
เบิ่งดีๆครับโอ้ยเป็นสอนๆเลย
โอ้โหจังซี่เลย
นี่นะครับ
เออดีคุณ
พุ่น พุ่น พุ่นนะเก็บแล้วมาเบิ่งทีเดียวเนาะน้องนี่
จนได้ใส่ถุงเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพี่มีใหญ่พ่อพี่น้องลุงป้านาทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบ่าวมีกับน้องหนึ่งในเช้าที่ใดหนึ่ง
ในเสาร์ของวันพฤหัสบดีเนาะจ้าที่สามสิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า
วันนี้ก็มื้อสิ้นเดือนนะครับวันนี้เราก็มา พิกัดป่าหนองแปกน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
อยู่ในเขตบ้านหนองแปกตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็ไปลุ้นกันเบิ่งนะครับสิ้นเดือนแล้วมื้อนี้สิมีเฮ็ดหยังแน่เนาะ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้า
เริ่มต้นเข้ามาอยู่หม้องเปิดคลิปนี้นะครับ
เห็ดกอใหญ่จ้ะ กอใหญ่จ้ะ
หนึ่งหนึ่งเฮ็ดองค์นกใหญ่
โอ้ยเนาะ
กอเท่าเพิ่นเกินหนามุยเพิ่นเกินคือผมว่านะครับ
จ้า คุณน่ะ
วานเริ่มเห็นแน่เนาะ
แม่นจ้ะ เอาดอกนี่สองดอกเอาไปหันเนาะ
ปีกายนี่ทางลุ่มนี่บ่ค่อยเห็นนะน้องหนึ่งเฮ็ดชนิด
แม่นจ้ะ
สิออกเนี่ยแต่เทิงผู้จองกับผู้ซองตาดครับ
ขึ้น
จุ่มตุมุติมิเลยเนาะ
จ้ะ
นี่ก็แม่นครับนี่ลักษณะ
โอ้นี่เต็มที่งามๆหน่อยวินเนาะ
แม่นมองงามเพิ่นครับ
กอใหญ่จ้ะ
จุ่มงามนะครับ
กอใหญ่เนาะ จ้ะ อืม
ตัวนี้นาเลมัน
ข้างเหลือก็งามขนาดน้อยวินนะ
แม่น นาเลแล้วก็
โอ่งนกจ้า อุ้ย งามแห้งจ้ะคุณนะ
ปีตรงนึง
จ้า ตกใจ
เห็ดเผิงดำสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เห็ดอุ้งนกดอกใหญ่เพิ่นเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ดอกบานเพิ่นว่าแม่นเห็ดไข่เนาะ
จ้า ตัวนี้ก็โอ่งนกคือกันจ้าแต่ว่าเป็นโอ่งนกหน่อย แต่ว่าดอกแข็งงามแฮะ
ดอกใหญ่ก็น่าแลเพิ่นนี่เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ เกิดเป็นหมู่ใหญ่คือกันเนาะ คนน่ะ อืม อ๋อ ตัวนี้
สีเทาเข้มเลยครับ
นี่จ้ะถ้าเต็มที่เพิ่นหน่อยวินเนาะ
แม่น ขาเพิ่นสิ อยากกว้างแน่ครับดอกเต็มที่
แม่นจ้ะเฮ็ดอันนี้แกงหวานเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บคือกันกับเห็ดก่อหน่อยวินเนาะ
นะครับ แม่น
แต่ว่าสีสิบ่แดงจ้ะ
ถ้า ลังเทื่อบางหม่องเพิ่นก็เอิ้นกอเฒ่าครับนี่
จ้า หือ คักจ้ะคัก
เป็นหวีเลยว่ามันกล้วย
ตัวนี้นอนเลย เอา
ตุ่มงามเนาะ
จ้ะ
ลักษณะเด่นเพิ่นนี่สิเป็นสีเทานะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
สีนี่คล้ายคลึงธรรมชาติอีกเลยเด้ครับ แนมหามันค่อนข้างยากเนาะ
จ้า อืม อืมวิน นู้ยขาคนน่ะ
ปกตินี่เพิ่นสิหมู่ใหญ่แฮงเด้เนาะน้องหนึ่ง
จ้าคนน่ะ เห็นบ่ขาเพิ่นจะขาเพิ่นใหญ่แฮะ ตัวนี้ใหญ่เพิ่นจ้ะ ดอกใหญ่ ขาอ้วนๆ
ขาสิมักผูเนี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าดอกใหญ่ครับ
นี่วินดอกนี้ อืม คุณน่ะขาขนาดจิ้มเอาพี่วิน
ครับลักษณะดอกตูมเพิ่นเนาะ
จ้า นี่ อืม
สายตาแล้วก็ สีเทาอกโลกเลยครับ นี่ก็แดงเลย
แม่นจ้ะก่อแดงก่อใหญ่ ที่ก่อใหญ่จ้ะ
ตูมนี่ก็งามเนาะ
จ้ะ
ที่มองน้ำหมอกลงใจพอดีครับ สุ่มเนาะ
จ้า อืมอะไรก็ยังงามอยู่จ้ะ มาเลยจ้ะ อืมดีงามๆแข็งๆอยู่จ้ะ
ในแถบนี้นี่เฮ็ดที่ยังออกอยู่มีอำเภอใดเนี่ยน้องหนึ่ง
ส่วนมากก็สิออกตั้งพีละยาวกว่าหมู่เนาะ
แม่นอำเภอบุญทลิกก็น่าจะรวยก็ออกอยู่เนาะครับเนาะ
นี่ไอ้วิน จ้า
พ่อแม่พี่น้องบางท่านไอ้ก็ตามเบิ่งคลิปเก่าก็ได้นะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
แต่ปีสองปีเพิ่นครับที่เก็บนี่น้องหนึ่งดอกงามๆอยู่จ้ะนะ
สองเดือนไอ้วิน เก็บเรื่อยๆเกือบฮอดปีใหม่พุ่นละเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับต่อจากเฮ็ดดินนี่ก็เป็นเฮ็ดบดเฮ็ดบดเฮ็ดดินก็จังได้ใส่ปลาหาแหน่ไข่มดแดงยามแลงแล้วน้องหนึ่งเนาะ
เพราะว่า แม่นจ้า
ขุดเบา
เก็บเล่มไปเรื่อยๆแล้วจ้ะพี่น้อง
นี่ก็จะสิ้นเดือนแล้วครับจะสามสิบแล้วเนาะ
โอ้ขาเพิ่น จ้า พี่อีกแล้ววิน
ส่วนนี้ก็จะเป็นนาแหลกก็ใหญ่แล้วก็มีองค์นกใหญ่ออกนำเนาะ
จ้า อ๋อนี่ก็แม่ในวินเฮ็ดได้นี่ เพิ่นค่าเครือใหม่ เครือใหม่บังเพิ่นไว้
ดูมัน
จูมเพิ่นตัวนี้ พุ่นข้างๆไปอีก
พี่น้องเป็นสงสัยแล้วเพิ่นคอมเมนต์มาถามเนาะน้องหนึ่ง
จ้าตัวนี้สีม่วงตัวนี้สีเขียว
อย่าเบาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พาพี่น้องเขาฟังนำครับ นี่ก็สิพาพยายามปลายนะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
น้องเมฆพุ่นละครับออกจากน้องแปลกก่อน
จ้า
แต่ว่าผู้ใดเพิ่นเชื่อเพิ่นก็มาเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
<laughs> ได้
ได้ผู้คน
ได้เมื่อทุกคนนะครับยามนี้แหละ เอานะครับบ้านรวบรัดตัดตอนเข้ามาป่ายางนาบ้านน้องเมฆนะครับ พาน้องหนึ่งเข้ามาเบิ่ง เห็ดแดงหนาหรือว่าเห็ดแดงด่างนะครับที่เกิดในป่ายางนาแล้วก็สิมายามปลาตอนน้ำนะครับลุ้นกันเบิ่งนะครับเพื่อนแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องครับ ครับลักษณะดอกเพิ่นเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ว่ามันเห็ดก่อใหญ่ แต่ว่านี่แดงด่างเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
จ้า อืมดอกเพิ่น
รสชาติเป็นจังไดน้องหนึ่ง
แซ่บจ้าเกียงหวานดี
แกงหวานแกงหอมสิบ่คือหน้าแหลเนาะ
แม่นจ้า อืม คันออกก็เป็นแผ่นคือกันกับเห็ด ลังเหล่นี่ละน้อยวินเนาะ
อยู่หลังมือน้องหนึ่งดอกหนึ่งเห็นบ่
ใช่วิน โอ้นี่ เห็นหลายหลายวินบาทนี่
ปอดตูมเนาะ
จ้า
บางหม่องเพิ่นเกินเฮ็ดกอคือกันนี่นี่เนาะ
จ้า
ทางเหนือแล้วเพิ่นเอิ้นเฮ็ดกอครับ
นี่ไอ้วิน
แต่ว่าทางอีสานบ้านเฮาเอิ้น
แดงด่างเนาะ
แม่นครับเพราะว่ามาเกิดน้ำปลายาง ตานั่นเต็มเลยน้องหนึงถึงเฮ็ดปานน้องแปลกนำ
จ้า แยกน้ำแล้วได้ไอ้วิน
ลายมาเลยแล้วครับบ้าน
หลายแห่งด้วยจ้าบ้านนี่
ดอกนี้ดึงใบตองออก
ค่ะข้อหักเลย
อิงเพิ่นใหญ่แห่ง
เมียนจ้ะมันเป็นฮิปโกนะ
จังได้ตรงนี้
จังสี่เลยไอ้วินจังสี่เลยจังสี่จังสี่เลย
นี่นะครับ
เออดีคุณ
พูด พูด พูดนะ
พูดตรงนึงท่านได้เปิดใบตองออกก็มีได้พุ่น
อยู่ในใบตองเพิ่นก็มีไม้ไม้แห้งพุ่นเนาะ
จ้ะโอ้ยบุญงามเลยนะไอ้วินพุ่นน่ะ
เก็บเลยหนึ่งไหลเร็วๆไปเลย เก็บมันๆไปเลยมื้อนี้
มากหนูนี่แห้งมากแนวนี่ อืมผักแห้งเด้อจ้ะ มันเป็นพระธาตุ
ไหนกันอีก
จ้ะ เอาก่อนจะไปเอาหน่อยเอาทั้งนี้ก่อนเนาะ โอ้ตัวนี้บ่ได้คุณไอ้ดิ ทำนี่กำลังงามจ้ะ
แกงหวานขนาดนี้เนาะน้องหนึ่ง
เมียนจ้ะ
กรอบๆคือกันครับ เพิ่นสิมักอากาศเย็นอากาศหนาวได้นี่เนาะ
จ้ะ
พ่อแม่พี่น้องก็หลายได้เนาะมื้อน้องหนึ่งมื้อนี้มาทางน้องเมฆนี่ครับ
เมียนจ้ะ น้องเมฆกะลายน้องจองกะลายเนาะ
ครับเพิ่นเบิ่งไว้เนาะ
จ้ะพี่กัดเพิ่นก็มาเนาะ
นี่ อีกใต้มือน้องหนึ่งดอกหนึ่ง
ใช่ไอ้วิ ขนาดผู้เก็บยังสิบ่เห็น ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ เอาล่ะ
ใบแห้ง ใบย่างแห้งหลายเนาะน้องหนึ่ง
จ้า อืม ที่โถไอ้วินน้องนึงว่าหมู่นี่ได้เป็นร้อยดอกแท้แน่นอนเลย
โอ้มือถือกันนี่แล้วนะครับพุ่นนะ
เบิ่งที่ไรไอ้วิน
พุ่น
เนี่ย
พุ่นนะครับเดี๋ยวจะจ่ายไปให้เบิ่ง
ยังบ่เบิดได้บ่ทันได้เปิดใบตองออกก็มี
พุ่นนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งนำนะครับดอกเห็ดพุ่นนะ
โพดแห้ง
เบิ่งดีๆครับโอ้ยเป็นสอนๆเลย
ฮะ
กอแดงกอด่าง
อุ้ยหลายคักจ้ะหลายอีหลี
ไหล ไหลเก็บไปเลยน้องหนึ่ง ยาวๆไปเลยจุดจวด
มาจ้ะมา
ทำเวลานำ
จักหน่อยเพิ่นก็สิส่งสัญญาณปี๊ดอีกเนาะ
แมน
เพราะว่าอยู่ข้างห้วยข้างห้องเนาะไอ้วินเนาะ
แมน
เดี๋ยวเด้อย่างย่างผีอยู่ไหนผีอีกอย่าเฝ้า มือกองอย่าเฝ้าตัด ให้มือเจ็บบอกก่อนนะ
มีส่วนหนึ่งได้เก็บอยู่ได้เนาะน้องหนึ่งนี่
ช่วงเพิ่นสิเกิดช่วงแรกๆนำเนาะ
แม่นครับก่อนเฮ็ดเผิ่งเขาค้าคนเผิ่งเขาใหญ่ครับมีคลิปหนึ่งได้เก็บอยู่หลายๆหม่องนี่แหละเนาะ
แม่นจ้ะมาเอาอยู่บ่แม่นสองมือพุ่นบ่ไอ้วิน
แม่นทัตนานี่แหละเนาะ
จ้า มีเฮ็ดหลายบ่มือน้องนึงคือสั่นๆหิวข้าวบ่
พยายามมันเอาปลามื้อนี้น้องหนึ่ง
อุ้ยยามยามเมื่อซื่อๆ <laughs> แต่ว่าต้องได้ยามได้นี่ ยามเมื่อไว้กินเนาะ
น้องหนึ่ง ถอยหลังนำ
อืมโอ้ ขาไป ได้เยอะ นี่ที่สิบ่ได้เพิ่นได้วินแน่มึงเนี่ยคือ
ปล่อยเป็นเสือใช่กันนี่
อุ้ย
นะครับเป็นสอนๆอยู่
หลายแฮะ นี่จูมเพิ่นบัดนี้ โอ้ย จักสิว่าคำใด ทั้งในเพิ่นอีกก็วินเบิ่งแน่พุ่น พี่วิน ออกคักออกแน่ อันนี้เดี๋ยวถุงใหญ่มานำอยู่หน่อยวินเนาะ
ไปอีกหนึ่ง
นี่เด้จูมเพิ่นเดียว พุ่น พี่ ตัวนี้ เครื่องใหม่หักเพิ่น นี่แหละพี่น้อง หมู่เดียวเป็นร้อยดอกเพิ่นว่าจ้ะ น้องเนืองพอแล้วมื้อนี้
ลาย ลายลอยดอกกี่ดอกนี้เนาะ
หลายร้อยดอกเลยบ่จักพี่ เพราะว่าจะได้หาไปเอาวินบาดนี้สิได้ไปเอาถุงใหญ่ออกมาอยู่
ถุงใส่เห็ดบดใช้งานได้ดีขนาด
ถุงใส่เห็ดบดเลยแล้ว มื้อนี้ต้องได้ใส่ถุงใส่เห็ดบดแท้ พี่ พี่
ยาวไปเลยน้องหนึ่ง
ยาวมาจ้ะยาวมาพี่ ตานี่ก็ใกล้สิเต็มละ เดี๋ยวพี่ นี่เด้เห็ด โอ้จูมเพิ่นก็หลายข้างใน ยังอีกเด้อไอ้วินพุ่นพุ่นเป็นแผ่นเลย
เก็บทั้งนอกให้เบิดก่อนหนึ่งหนึ่ง
นี่เด้ไอ้วินอย่าฝ่าเด้อน้องนึงสิเอาให้เบิ่ง
จังไรเป็นหนาไป
นี่ที่ละจากเกิดแนวนี้เลยพี่น้องพี่
ว่ามันเก็บเกี่ยวผลผลิตมันเก็บเกี่ยวเข่าครับ เอาเป็นหนาไปเลย
หลายผู้รู้เนาะโอ้ย อ่านบานนี้มาแล้วจ้ะพี่น้อง
เสียงแมงมาแล้วเด้อครับ เสียงแมงก็อดเอาครับ ดังขึ้นดังขึ้นแท้เนาะบานนี้เนาะ
เกี่ยวอยู่หมองหวยน้ำเพิ่นจังสิละไอ้วินหมองเพิ่น
อย่าไปใช้ก็พอจะเฮ็ดครับมื้อนี้
ยิงบ่ได้เลยวิน อืมจะได้หาแนวมาใส่ก่อน ผู้หนึ่งอยู่ลุมผู้หนึ่งอยู่ถึงหน่อยวินเนาะ อืม
เก็บแล้วมาเบิ่งทีเดียวเนาะน้องหนึ่งเพราะว่าแม่งเสียงแม่งดังแห้งเนาะ
แม่จ้ะ แม่นจ้ะจนได้ใส่ถุงเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้
ขอบคุณนะครับ พี่นะเอ้ยตัวงามเลยนะครับ
จ้ะ
นี่ครับถุง ไปไปยามปลาเนาะบัดเนาะ
จ้ะ
สิพาไปเบิ่งปลาตอนกันครับอากาศเย็นๆสิลงบ่ปะครับ
ไปจ้า ไปจ้ะ
อ่ะมาหอดท่าตอนเฮาแล้วครับบัด แม่งก็ยังกอมไผ่อยู่ครับ
เสียงไฟเลาะแห้ง
โอ้ ยอากาศเอาแน่เนาะครับเมื่อคืนนี้ แม่งเลยมาห้องแน่ตอนนี้ก็เกือบบ่ายโมงแล้วไปลงไปเบิ่งครับเป็นจังได เป็นจังไดน้องนึง
บ่เห็นเลย
คือบ่ อ่ะเดี๋ยวยกให้เบิ่ง
บ่อยวิน
จังว่า
ใช่เบิ่ง โหนั่นเด้นั่นเด้ไอ้วินปรากฏตัวนั้น
อีวะ
พูนพูนอยู่ทางใต้พูนพูน เอามีอยู่มีอยู่พอได้ปิ้งเด้ปนอยู่ได้นี่
ไป
จ้าอ้าว ให้วินดึงขึ้นมาเนาะจ้า ใส่พลังงานหลาย
คือว่าปลาดินแก้วเจ้าละ
เอา
อันน้องหนึ่ง
กบเอฟกบเอฟนั่นเต้นนะพี่ไรวินนี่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 
ได้ละ
นี่เด้
นี่นะครับกบ
เอาจับเลยจ้ะพี่น้อง
กบภูเขา
กบจ้า
นะครับ คนอิ่ม
<laughs>
เกี่ยวมาหนึ่ง
เอาไอ้วินจับเด้อบาดนี้
ปรากฏ
บุญน่ะ
ปรากฏหลุดปลาขะแยงเลยนะครับนี่ อ่ะเก็บใส่ซะก่อนเนาะจังจังไปเบิ่งยอดเนาะน้องนึงเนาะ
แม่นจ้า พี่ไอ้วิน นะ
เอาไปต้มยำใส่กันกับเห็ดอันนี้ก็แซ่บเลยครับ กับเห็ดแดงนานี่เนาะ
เฮ็ดได้หลายเมนูคือกันเนาะ
แม่นเห็ดแดงนาหรือว่าเห็ด
พี่เด้
เห็ดอุ้งนกก็แซ่บเห็ดก่อแดงก่อใหญ่ก็แซ่บครับ
จ้านี่
กบอยู่ในคุณนะครับ
นะ ยังไปเบิ่งหยอดกันเนาะ
พี่นะครับ พี่น้องหนึ่ง นี่จะปรากฏ
ปลาลงไปพุ่นบ่อยวิน
แมน ปรากฏปลาขาวก็มี เก็บกับหมองเลยมื้อนี้
อืม
แม่นบ่น้องหนึ่งอยู่มือ
อืมพี่เดวิน
ปูปูว่าท่านเอาเนาะปูเนาะ
ปูปล่อยก่อนบัดยามใจตุ่มนี่เอเล่ นั่นนะ จะปรากฏเลยมานี่ อืมพี่ คุณ คุณนะมันขาวๆเลย
อะไร
เดี๋ยวน้องเทออกอีกปะ
เทลงมาตรงนี้ ตัวปลา
เดี๋ยว
คือมีแต่
ใจเย็นๆเดวินใจเย็นๆ
คือมีแต่ปลาตองเจ้
พี่เด บุ้ย คุณน่ะ
โอ้ปลาก็คักเห็ดก็คักด้วยครับ คุณนะ
เฮ็ดกับมองเดียวจนว่า พูนจนได้ใส่ถุงหน่อยวินเนาะ
<laughs>
โหดแฮง ปรากฏก็อุ้ยผักแฮง
แมงใหม่ก็คักเพราะแมงใหม่ครับมันเสียงห้อง
อุ้ยสองไม้สองมือเด้อเด้อจ้ามื้อนี้ ยังอีกยังอีกจ้าบ่ทันเบิด พี่อู้
ปรากฏภูเขา
จ้า
เรียบร้อยจึงไปเบิ่งผลงานร่วมเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
มัดไว้กันครับ อ่ะไปนะครับบ้านน้องหนึ่งไปถ่ายเทิงแล้วครับ เอาปลาขึ้นไปก่อนแล้วผมมัดตรงอยู่เนาะครับบางหันมัดไว้คือเก่านะครับ เบิ่งผลงานน้องหนึ่งอยู่เทิงพุ่นนะครับบ้าน น้องหนึ่ง เตรียมถ่ายเรียบร้อยนะครับเนาะ อ่ะผลงานอย่างแรกเข้า
เฮ็ด
ไม้แรกเข้านี่ เป็นเห็ด
ปลา
องนกเห็ดนาแลแล้วก็เห็ดกอใหญ่เนาะน้องหนึ่ง
เป็นปลาน้องจองเนาะ
แม่นมาบ้านน้องเมก ไกลๆกันตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลด้วยกันเนาะครับ
เป็นเห็ดแดงด่างปลาย่างเนาะจ้ะพี่น้องออกหลายคักเด้อจ้ะ
ป่ายางนาครับ จนได้ใส่ถุง
จ้า
นี่ครับเทิงปลากดเทิงปลาขาวเทิงกบก็ได้นะครับ มายามตอนกันมาน้องเมฆนี่ท่านสิเบิ่งคลิป แรกๆอยู่ในสิหูเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
สรุปผลงานมื้อนี้ก็
หมานสุดๆเลย
สุดยอดความหมานเลยครับเทิงปลาเทิง เห็ดนะครับเห็ดนี่สิครับโพดโพแห้งเนาะ
เนาะ จ้า
จะดอกงามๆครับ
เอานะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอ้วินก็พาพี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดเนาะจ้าไม้แรกก็เป็นปลาน้องจองเนาะจ้าไม้ที่สองนี่เป็นปลาน้องเมกหมานขนาดเลยจ้าเพราะว่าพุ่นจนว่าสองตาได้ใส่ถุงเนาะจ้าพี่น้องก็มายามปลาก็ยังหมานอีกเนาะจ้าเนาะมื้อนี้หมานหมานเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินเลยแนวใดเนาะจ้าหรือว่าหาเห็ดหม่องใดพี่น้องสิได้ฮู้พิกัดแล้วก็สิได้เข้าหาจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพี่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเก็บเห็ดป่าในมื้อนี้นะครับ วันพฤหัสบดี สิ้นเดือนพอดีนะครับ ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมานนะครับ สุดยอดความหมานและก็มาตรฐานขึ้นตรงหนึ่งบอกไปแล้วครับรายละเอียดนะครับเห็ดแต่ละอย่างนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมขอขอบคุญขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ผมขอบคุณทุกท่านที่ให้การกดติดตามโดยดีเสมอมานะครับสำหรับท่านที่บ่ท่านได้ติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ ผมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการนะครับ ตอบถามบ่ท่านใจผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้นำนะครับ ผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้ความน้อยหัวใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ผู้ขาทุกท่าน จงประสบสมหวังจะโชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกายสุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีได้บารมียิ่งขึ้นไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันมื้อใหม่ครับ